นี่หนูมาทำอะไรคะ มาวัดเหรอคะลูก
มาหาหลวงพี่
อาหารหลวงพี่
หลวง หลวงพี่ต้า
หลวงพี่ต้า อืม
เขายังปิดตาอยู่ แม่ดูหน่อย โอ้โอ้ไม่ไม่เอา
แล้วลูกมา
อ้วนลูกหลับตาตลอดเลยอ่ะ ไหนแม่ดูก่อน
มามา
โอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวไหว้ไหว้ข้างข้างนอกก็ได้ เดินจงกรมกันอยู่ ไปไหว้ ลูกเนาะ พระเอ๋ ทำอะไรคะลูก ลูกสาว ทุจ้าทุจ้าไงทุจ้าไง นี่